มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เบลล่าราณีเป็นเจ้าภาพทอดกฐิน สวยสง่าบนชุดผ้าไหมไทยค่ะ คนสวยใจบุญทำบุญใหญ่อีกแล้วนะคะ โดยครั้งนี้เบลล่าราณีได้เป็นเจ้าภาพทอดกฐินณวัดพระยาสุเรน ร่วมกับพุทธศาสนิกชนอีกมากมายค่ะ ใน IG ของพี่พลอยผู้จัดการส่วนตัวของเบลล่านะคะได้โพสต์ภาพให้ชมบรรยากาศพร้อมระบุข้อความเอาไว้ว่า อนุโมทนาบุญให้ทุกๆท่านนะคะ วันนี้พลอยกับน้องเบลได้เป็นเจ้าภาพทอดกฐินสามัคคี ณ วัดพระยาสุเรน ร่วมกับพุทธศาสนิกชนอีกมากมายที่มีความตั้งใจที่จะมาร่วมบุญในครั้งนี้ ขออนุโมทนาบุญให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญ ปราศจากโรคภัยทั้งปวงนะคะ สองภาพสุดท้ายพี่พลอยจะทันไหม และในที่สุดพี่ก็ทำสำเร็จค่ะ ฮ่าฮ่าฮ่า วิ่งสุดต้องขอบคุณน้องชายคนนั้น ผู้ขี่มอเตอร์ไซค์ผ่านมายามการจราจรติดขัด พาพี่ไปส่งที่วัด โดยงานนี้สาวเบลล่ามาในชุดผ้าไหมไทยสีโอรสนะคะ สวยสง่ามากๆเลยค่ะ ทางนี้เองนะคะ ทางทีมงานมดข่าวพาเพลินเอง ขอร่วมอนุโมทนาบุญในการทอดกฐินครั้งนี้ด้วยนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสดค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามได้ที่ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ